ครับก็ถือว่าสำหรับไวๆเองครับถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับพี่ๆน้องๆที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี้ด้วยนะครับโดยที่มอบความสุขความสนุกความ
ครับ ครับผม
ค่ะ
บันเทิงที่เตรียมมากับคาราวานนี่แหละครับ
อืม
ครับ
พร้อมกับทั้งเราสองอ่าเราทั้งสองคนด้วย
ครับผม
ค่ะ
มาในงานครั้งนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วความรู้สึกที่ได้ร่วมคอนเสิร์ตไวไวไทยลูกทุ่งปีที่สองทั้งสองท่านคิดว่าอย่างไรบ้างคะ
อ่าสำหรับผมเนี่ยเป็น
ปีแรก
ปีแรกที่ได้มานะครับผมก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆนะครับ
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
ที่ไวไวจัด
คาราวานนี้
คาราวานขึ้นมานะครับ
อืมค่ะ
และทำให้ผมเนี่ยได้มาเจอกับพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
แต่ละจังหวัดด้วยนะครับ
เอ่อทั้งหมดนี้ไปกี่จังหวัดคะผ่านจังหวัดไหนมาบ้างแล้ว
โอ้โหไปมาเยอะเลยนะฮะที่ผ่านมาก็มีทั้งอุบล
ค่ะ
อุบล
อืม
อุดร
อุดรใช่
ค่ะ
เอ่อโคราชเออขอนแก่นโอ้ไปไปกันมาเยอะครับแถวแถวอีสานนี่แหละครับก็
ครับ ไป
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าก็ต้องขอบคุณไวๆครับที่ทำให้พวกเรานะฮะทั้งสอง
อืม
ครับผม
คนด้วยได้มาเจอกันกับพี่ๆน้องๆที่ภาคอีสานรวมทั้งที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี้ด้วยครับ
ครับ
ค่ะแล้วความบันเทิงที่จะเกิดขึ้นบนคอนเสิร์ตไวไวไทยลูกทุ่งปีที่สองมีอะไรบ้างมีเซอร์ไพรส์ไหมคะ
โอ้โห เยอะเลยอ้าวเต้ว่าไป
ก็สำหรับผมก็จะมีเตรียมเพลงมานะครับ
อ่าฮะ